ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ขอเจิญทุกท่านรับชมได้เลยเจ้า
คือความรักคือพลังของการให้ คือความหมายที่พ่อมอบไว้ให้แก่แผ่นดิน
ข่าวงานน้อมกตัญญูบูชาพ่อครู สมณะโพธิรักษ์
คือความดีที่
ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
น้อมนำใส่ชีวิต
ที่ชมรเชียงใหม่ก็ยังคงมีการจัดงานน้อมกตัญญูบูชาพ่อครู
จะทำความดีให้สุดใจ
สมณะโพธิรักษ์ จากเดิมจะจัดหนึ่งเดือน
ให้ระเบิดมาจากความ
ก็จะขยายเวลาจัดเพิ่มให้ได้ครบ แปดสิบเก้า วัน
ระเบิดมาจาก
ตามอายุของพ่อครูค่ะ
จากข้างใน เลิกทำสิ่งไม่ดี ปลุกเตือนสำนึกดี
ในช่วงเช้าของทุกวันศุกร์ ญาติธรรมและท่านสมาชิกมาร่วมใส่บาตร โดยมีสมณะจากบวรลานนาอโศก สี่ รูปมาบิณฑบาต และแสดงธรรมรำลึกถึงคุณงามความดีของพ่อครูค่ะ
ให้ก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ ให้เราเริ่มทำจากต้นทุนที่เรามี ต่อจากวันนี้
มีการแจกอาหารมังสวิรัติหลากเมนู รับประทานฟรีที่ร้านทุกวัน ส่วนใครนำกลับบ้านก็คิดราคาแล้วแต่จะให้
เมืองไทย
ท่านสมาชิกก็ให้ความร่วมมือกับทางร้านตามนโยบายงดใช้ถุงพลาสติก ด้วยการนำภาชนะมาใส่อาหารเองค่ะ
Love คือพลังที่พ่อให้ ระเบิดออกไป
บรรยากาศวันนี้ยังอบอุ่นเช่นเคยค่ะ เพราะมีญาติธรรมจากทั่วทุกสารทิศ ศิษย์เก่า ลูกค้า มาร่วมเป็นผู้ให้ผู้เสียสละ ตามกำลังของตน บ้างก็แจกอาหาร บ้างก็นำวัตถุดิบไร้สารพิษมาให้ทำอาหาร จนคิวยาวเรื่อยมา ตั้งแต่เริ่มงานในวันแรกจนถึงวันนี้ ซึ่งนับเป็นสัปดาห์ที่สี่ของการจัดงานค่ะ และยังเกิดพลังแห่งการเสียสละอย่างต่อเนื่องต่อไปอีก เป็น Bomb of Love ที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสาย เหมือนสายฝนอันชุ่มฉ่ำ เป็นการรวมใจ รวมพลังของคนหลายรุ่น ที่มาช่วยเติมเต็ม สร้างพลังแห่งการให้ และการเสียสละ อันเป็นพลังแห่งความรักที่มีต่อพ่อทางจิตวิญญาณ ผู้เป็นตัวอย่างแห่งการให้ การเสียสละอันบริสุทธิ์ต่อมวลมนุษยชาติชมรเชียงใหม่จะปิดไปร่วมงานของส่วนกลาง ในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ แล้วจะเดินทางกลับมาจัดงานต่อในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะ
ลูกจะเลิกเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่